นี่ครับหลังจากช้อนปลากัดมาได้ทั้งหมด4คลิป3คลิปคลิปนี้คลิปที่4นะคลิปแรกได้ปลากัดนะแก้มแดงมา3ตัวคลิปที่2ได้ปลากัดแก้มแดงมาอีก1ตัวเป็นทั้งหมด4ตัวนะใหญ่2เล็ก1และคลิปที่3พี่เซียนเอกไปวางกับดักนะครับเป็นกับดักปลากัดไว้คลิปที่4เป็นคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมาช้อนแถวนี้ นี่ดูดิว่าจะได้ตัวเพิ่มไหมนะครับก็นี่ครับเดี๋ยววางไว้ก่อน อ่ะโอเคไปลงกันเลยดีกว่า ลงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอดูป่ารกๆก่อน ถ้ามันรกๆอ่ะมันน่าจะมีตัว นี่ไงนี่ไงไม่ทันไรทุกคน ปลาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน นี่ตัว เดียวอ่ะนี่ นี่คนมาลงบนขึ้นมาลงบนดีกว่าเดี๋ยวโดดหลุด นี่ นี่ เห็นปะเห็นปะ นี่ได้อีกตัวหนึ่ง แจ๋วตัวนี้ตัวเมียเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อน พี่ดูเอกดูก่อนนะทุกคน ฮึบ โหหางแตกว่ะ ตัวผู้มั้งเนี่ยตะเกียบยาวเบิดเลย ตัวผู้ตัวผู้อ่ะเอ้า นี่ <laughs> ตักที่4เป็นไง รวมแล้วตอนนี้5ตัวแล้วนะทุกคนตักที่4นะ คลิปที่4ตักที่คลิปที่4แล้วกันนะครับได้ยังไม่ทันไรเลยตักครั้งแรกก็ได้แล้วนะครับนี่ กี่ตัวแล้ววะ2 4 5ตัวเอ๊ะกี่ตัววะ5ตัว5ตัวได้5ตัวแล้วทุกคน หมานปะล่ะก็เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัดสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ายาวเกินมันจะเป็นช่วงที่มันไม่ได้อะมันก็จะทำให้คลิปยาวน่าเบื่อนะครับเดี๋ยวพี่เสกขอตัดคลิปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวช้อนต่อถ้าคลิปไหนได้นะครับเดี๋ยวพี่เสกถ่ายให้ดูนะครับก็เอาไว้ชมคลิปหน้าต่อนะครับดูดิว่าพี่เสกจะได้ปลากัดเยอะแค่ไหนครับไปครับ